สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา ห้า บาท เป็นเหรียญที่ออกในช่วงสมัยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทด้านหลังวัดเบญจมาบพิตรนี้ ออกใช้งานครั้งแรกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ ผมจึงนำเหรียญปีสามหนึ่ง สามสอง สามสาม และสามสี่มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ สำหรับนักสะสมท่านใหม่หรือ นักสะสมเดิมแต่ขาดเหรียญปีพศใดก็ติดต่อสอบถามผมได้นะครับ ผมปล่อยให้ขายให้ในราคาเหรียญละ หกสิบห้า บาทรวมค่าส่งครับ เป็นเหรียญผ่านสภาพการใช้งานนะครับ และปีพศไม่ยากเกินนะครับ ปีพศที่ปกติแล้วนี่แหละครับ ถ้าอย่างปีที่ยากเกินก็ไม่มีคือกันครับผม ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ